พี่น้องมันจะเบิ่งอันนี้ ตำขนมจีน ใส่ผักดอง ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึก บัทึกกับกับเก็บอยู่สวน ขนมจีน อืม กุ้งหลงยัง อืม อืม ปลาหมึก ทาโกะ อืม อืม โอ้ยมีแฮง เฮ้ยเผ็ด เฮ้ย เปิดบาทก่อน ค่อยกินผู้เดียว